I would rather betray the world than let the world. Kindness is the surest path to ruination.
NANI?
I would rather be
Hey, what happened?
I would rather betray the world than let the world betray me.
Hello guys อยู่กับผม NRG Gaming TV นะครับ ทุกคนเมื่อกี้นะครับผมก็ได้อัดคลิปนะครับ อัดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ครึ่งหนึ่งนะครับ แค่กดจับคู่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่อัดหน้าจอนะครับ มันหลุดไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เตือนผมนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ มันหลุดไปแล้วนะครับ ตอนจะไปตัดต่อนะครับ ซึ่งมันไม่มีนะครับ ก็เอ้ย ผมก็งงเลยนะครับทำไมมันไม่ได้อัดวะ หรือว่าผมลืมวะ แล้วก็ไปดู ผมก็จำได้ผมอัดไว้แล้วนะ มันก็อัดได้แค่ตอนผมแนะนำอุปกรณ์นะครับ ซึ่งเครียดมากนะครับ โอ้โห ต้องมานั่งอัดใหม่นะครับ ซึ่งไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ไปเล่นใหม่นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็ออกเป็นรองเท้านักรบนะครับ แล้วก็ดาบมหาสมุทรนะครับ แล้วก็สงครามไร้สิ้นสุดนะครับ แล้วก็ปีกราชนี ใบมีดแห่งความสิ้นหวัง แล้วก็ขวานแห่งความเกลียดชังนะครับ ก็ลองไปลองเล่นดูนะครับ กิจกรรมก็ ทยอยทำเอานะครับ ก็ของที่ได้มาก็คุ้มนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ รูปปั้นศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะไม่มีขายนะครับ มีในกิจกรรมอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฮไลท์นะครับ เกราะอวตารก็สวยดีนะครับ นี่แน่ สีจักรพรรดิไคโด
I would rather betray the world than let the world betray
ผู้ชายที่
me.
แสวงหาความตาย <laughs> ดูวันพีซเยอะเกินนะครับ นี่ครับ ผ้าคลุมของเขานะครับ สกิลหนึ่งเขาก็จะใช้ฮาคินะครับ จะใช้ฮาคิครอบไว้ผ้าคลุมนะครับ แล้วก็ฟาดศัตรูนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เขียนไว้นะครับ ผ้าคลุมและ เปลี่ยนมันให้กลายเป็นอาวุธนะครับ โจมตีใส่ศัตรูรอบๆนะครับ
Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
โอ้โห สวย ครับ
Smash them! Hey! All troops deployed! Initiate
Doubt my
เดี๋ยวผมก็จะออกเป็นดับฟาร์มเลเวล1นะ
retreat!
ไม่มีใครฟาร์มครับ
Only the victor will be remembered.
Okay.
บ้านเรา ไม่มีอาเหมยนะครับ อาเหมยไหนนะครับ เหมยมีใครฟาร์ม
Justice. What a pretty word to fool the weakling.
นี่มีการฮิวเลือด มารีวิวฮีโร่ใหม่แล้วก็พร้อมรีวิว
I don't give a damn if the world is against me.
skin เอสเตดนะครับ <laughs>
Stubborn will be your
นี่ครับ skill 3ก็ถ้าใครอยู่ในวงก็เด้งขึ้นฟ้านะครับ
Fret not. You can't escape the inevitable.
เฮ้ยผมจำได้ skin เอสเตดมันสู้กับมังกรไม่ใช่เหรอ <laughs> มันสู้กับหวีจงหรือเปล่า
I don't give a damn if the world is against
Watch out for the jungle.
รูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ของฟูก็สวยดีนะ
me.
First blood.
โอ้โห จะกำจัดมันนะครับ เหมือนจะโดน ลุงยีฆ่าไป นะ
There is no right or wrong,
ทำไมมันไวกว่าผมวะ
only consequences.
อย่างแรงครับ สโลไปครับ ฮิวเลือดไปด้วยครับ
You have slain an enemy.
กำจัดไปครับ ไม่มีใครฟาร์ม ผมก็จะไปฟาร์ม อ้าว โดนเขาตัดไปแล้วนะ น่าจะเป็น
Me?
ฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้มาครับ
No. You put yourselves in danger.
อารูเข้าเหลือเกิน ผมจะเอาใครเนี่ย <laughs> หวีจงก็จะตายครับ
Doubt my
อ้าว มาวับตรงนี้ทำไม
You have slain an enemy.
<laughs>
Be remembered. In time, the world will bow before me.
อ้าว เด้งหมาครับ เฮ้ย ดูเลือดหมาได้นะครับ ถ้ามีสเต็ปขึ้นที่ขาของศัตรูก็สามารถดูเลือดได้นะ
Dragon
ฟื้นฟูครับ ไม่ใช่ดูด
Peril of Cadia Riverlands.
วีจงฟาร์ม ก็โหดเหมือนกัน
Fret not,
นะ
you can't escape the inevitable.
แต่ว่าจะไม่ค่อยได้ค่านะครับ เพราะว่า skill เขาไม่ใช่ skill ที่แรงๆ สามารถจะ save หนึ่งให้ศัตรูตายได้นะ อารูมา อันดัตก็เปิด ulti แล้วนะครับ เปิดแมตช์ โอโรล่า โอโรล่า โอโรลี่ เอาโดดเข้ามาดิ
Right or wrong, only consequences.
Request backup.
ตีเต่าก่อนนะครับ
Just
กลัวอารูมา ว่ะ
what a pretty
มันมีฟาร์มนะครับ
the weaklings.
มันมีตำลากนะครับ นี่ไง มันมาละ
An enemy has been slain.
มาแล้วดีแล้ว
The Black
สโลไปครับ อันดัตกับอารูครับ 2ตัวครับ
Dragon.
เอ้ากำจัดไปครับ เอ้า ปั่นไปครับ
An enemy has been slain. Request backup.
What doesn't kill me
จะได้ตีเต่าดีๆครับ
An ally has slain the turtle.
โอ้โห ยี ลุงยี วิว7แล้วว่ะ
There is no right or wrong.
ไม่ค่อยเห็นมันฟาร์มนะ แต่ว่าเลเวลทำไมขึ้นไวจัง
Our turret has been destroyed.
ไม่ได้วับ ไม่ได้บัฟ
Stubbornness will be your undoing, great dragon.
สกอร์ก็อยู่ที่ 6-0 นะครับ
Your team destroyed a turret.
กลัวฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ไปก่อนว่ะ ไม่งั้น ก็
I don't give a
มันไม่น่าดูครับคลิปนี้
if the world is against me. There is no right or wrong. Only
เอา
Request backup.
โอ้โห อย่างแรงครับ อย่างแรง อย่างแรง
Has been slain.
โอ้โห
Has been slain. Your team destroyed a turret.
ลุงยีจะแบ่งบัฟไหมวะ ไม่แบ่งครับ เฮ้ย ลุงยีเอาฟาร์มมานี่หว่า
Justice. What a pretty word to fool the weaklings.
ฮ่าฮ่า 90นะครับ สกอร์ เฮ้ย ฮานาบิก็ไม่เร็วนี่หว่า
Nonsense. Dragon Altar is the true peril of Cadia Riverlands.
ได้บัฟไปนะครับ งั้นตานี้ก็กดเกมไปก่อน
The world will bow before me.
ทีมเขาโดนเรากดไว้นะครับ โปโปโลเหมือนจะเอานะครับ
Turtle resurrecting soon.
มังกรก็เอามังกรตายเฉย <laughs> โดนลุงยียิงตายครับ
Our turret is under attack. Your team destroyed a turret.
เอา กอหมอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาตายครับศัตรูได้มา1คิวแล้วนะครับ คิวผมไปเองนะครับ <laughs> โอ้โห อุตส่าห์จะให้มันไม่ได้สักคิวนะครับ
Request backup.
ก็ไม่มีใครหลุดนะ ฝั่งตรงข้าม ชูก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ
Request backup.
เหมือนชูก็จะแรงเหมือนกัน
Justice. What a pretty word to fool the weaklings.
Your team destroyed a turret. Request backup.
Soon, a new world will be dawning.
Your team destroyed a turret.
เฮ้ยฟาร์มอะไร ฟาร์มอะไรแถวนี้
What doesn't kill me makes me even stronger.
เฮ้ย ตัวอะไรวะ ชูนี่หว่า ผมนึกว่าใครครับ
You have slain an enemy.
<laughs> ได้มาอีก1คิวนะครับ นี่ไง มาดิ มาดิ
Only the
นี่ double kill ครับ
Me?
15-1 นะครับ
Who put yourselves in danger?
อย่างโหดว่าทีมนี้ ผมก็ไม่รู้ผมทำอะไรบ้าง
Kill me makes me
เอาเป็นว่าฝั่งตรงข้ามอ่อยให้แล้วกัน
Your team destroyed a turret.
อันดัตก็ไปดันล่างแล้วนะ
Fret not. You can't escape the inevitable.
ฮานาบิดก็วับกลับไปจัดการอันดัตนะครับ น่าจะ
The Black Dragon has arrived!
นี่แน่ชนตายแม่ง <laughs> มาดิอันดัต เอามาแล้วก็อย่าไปสิครับ
A new world will be dawning.
หาคิเกาะ กำจัดไป <laughs> ได้มา9คิวนะครับ อาลูกัดของเขาก็โยนเกมแล้วนะ นี่แน่
Godlike. Initiate retreat. An ally has slain the turtle.
ฝั่งเราก็เหมือนจะไม่ยอมจบเกมนะครับ ผมก็ไม่อยากจบเหมือนกันนะครับ อยากได้คิวเยอะๆนะครับ <laughs> นี่อันดัตทำอะไรวะ ไม่เจ็บ <laughs> ก็โอเคครับ เกมนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่อึดเหมือนกันนะ อาลูกัดหลุดนะครับ ก็ไม่ใช่หลุดตั้งแต่ต้นเกมเนาะ ก็น่าจะไม่ไหวนะครับ แล้วก็ทิ้งเกมนะครับ ก็มารีวิวแค่นี้นะครับ ก็โหดเหมือนกันนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย